สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีในตอนเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้าประมาณ6 โมง 40 กว่าครับ ตัวแดดออกอย่างขาวเลยครับ คือเก่าแล้วครับ มื้อนี้เขยเมืองดอกบัวสิพามายามหนูแล้วครับผม นี่ครับหมายเฮา แล้วพามาเบิ่งหมายนะครับ นี่ครับหมายเป็นหนองสานะครับ ใส่กับดักไว้แปดหลังครับผม บ่ฮู้ว่าสิเป็นไงนะครับ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับผม โอ้ย ทางลงกันอย่างสั้นเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนครับ เดี๋ยวหัวสิสักครับ นะครับพี่น้อง เฮายามไปนำกัน นี่ครับ เบิ่งให้เบิ่ง เบิ่งครับ มันบ่แม่นน้อยๆนะครับ เบิ่งฮอยมันควัดกินนะครับ สุดยอดนะครับ ไปครับ มาลุ้นนำกัน ว่าสิมีแต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่ เอ้า หลังนี่มีฮอยมากินข้าวอยู่ครับ ก็เป็นขี้หนูน้อยครับ หลังนี้บ่ซูนเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกับดักกันครับ โอ้ พี่น้อง หนูมันออกมานี่ครับ นี่ บ่เห็นคล้องมันครับ หนูลงพี้ครับ ลงน้ำไปพุ้น หนูลงน้ำไปแล่นไปนำพุ้นนะครับ โอ้ นี่พี่น้อง ควัดใหม่ๆอยู่ ปอด พี่น้องว่าอีหยังนี่ พุ้นนะครับ ทางบักอย่างเหลี่ยม ดักไว้หม่องหากินบ่ออกเลยครับ เห็นไหมครับ หลังนี้ก็บ่มีแต้มครับ อ๋อ บ่มีผลงานเลยพี่น้อง แต่ว่าตอนซ้อนนี่ครับพุ้นนะ โอ้ย อย่างเหลี่ยม เอ้า พี่น้อง กับหาย นี่ โดนเข้าให้ครับ โดนเข้าให้แล้ว เป็นไง เป็นจังใด พี่น้องเอ้ย เฮ็ดอูรู เฮ็ดอูรู บอกแล้ว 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 มันสิไปใส มานะครับ มาแล้ว แต้มแรกก็มาแล้วนะครับ บักแผงนะครับ นี่ครับ บักแผงไง เดี๋ยวจะให้เบิ่งทางมันครับ มันน่ะ โอ้ย งามอีหลีครับพี่น้อง พู้นน่ะ ทางออดรอดไปอยู่ สุดยอด สุดยอด เอา มาแล้วครับ แต้มแรกครับ ไปพี่น้อง เบิ่งนำกันอีก โอ้ย ลุยน้ำนะครับ โอ้ย ฮอยมันหากินเต็มนะครับพี่น้อง โอ้โห หนูพันนี่เบิดเด้อครับนี่ บ่มีตัวเดียวแท้ เบิ่งขี้มัน พู้นน่ะ ฮอยกัดหญ้าครับ โอ้โห ทาง ฮอยก็มอเตอร์เวย์ หลังนี่บ่โดนครับ พู้นน่ะ คล้องมัน ฮอยออกมากัดหญ้านะมันนี่ครับ โอ้ หลังนี่ก็บ่ติดครับ โอ้ มันขี้ร้ายไหม ทางไหม พี่น้องเอ้ย คือนำหน่อยหลังแท้ หนูตัวเดียวบ่แม่นดอกนี่ มันติด นี่ก็ตันสิออกมานี่นะพี่น้อง คือถืกตัวเดียวเนาะ เข้าบ่มาแตะเลยครับ ตรงนี้ผมก็ใส่ว่างไว้หม่องมันหากินนะครับ บ่มีหยังมาคือกันครับ เอาครับ เหลืออีกหลังสุดท้ายนะครับ มาย้ำกัน อู้ ดีครับ หมาย นี่ ฮอยมันหากินนะครับ ขาวจูนพูนจริง หนูบ่แม่นตัวเดียวหรอกครับ ตาสงสัยมันสิตกใจครับ ฮอยมันขวัดหากินเต็มสาเลยครับ แต่ก่อนฝนตกเนาะ ฮอยพุ่นวัดครับ ฮอยเก่ามัน ไปครับ ดูหลังสุดท้ายเหมือนกัน เป็นเดนอหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายบ่มาครับ นึกว่าแต่สิมานะครับ เป็นฮอยหากินเต็มเลยครับ มาครับพี่น้อง เอากลับมาสรุปผลงานกันนะครับ มื้อนี้กับดักแปดหลังนะครับ ก็ได้มาแต้มเดียวนะครับ เป็นหนูพุกนะครับ ก่อนที่อำลาพ่อพี่น้องเฮาก็สินี่ครับ ไปเบิ่งเหยื่อที่เฮาใส่ครับผม ว่าใส่เหยื่อสูตรใด ไปเบิ่งกันครับ ครับ มื้อนี้เฮาก็มาลองสูตรใหม่นะครับผม ข้าวอ้อยนะครับ ผสมข้าวสาร ผสมฮำนี่นะครับ ข้าวเปลือกหลักๆเฮานะครับ แต่นี่ครับ หมักด้วยดาวนี่ครับ มื้อนี้บ่แม่นเหล้าครับผม มาพิสูจน์กันครับ ว่าจะได้ผลบ่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับ หลังจากที่เบิ่งกันแล้วนะครับ ผมก็ขออำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปต่อไปนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เขยเมืองดอกบัวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ขอกราบสวัสดีครับ